สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง ToukTa Banhna มื้อนี้สาวตุ๊กตากับสาวเปรี้ยวกะสิพากันไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง กะหาอยู่ในเดินของสาวเดชนี่แหละพี่น้องเนื่องจากว่าเฮาก็บ่ได้กินแต่โดนๆแล้วเนาะพี่น้อง กลับไปกันเลย สาวเปรี้ยวก็ถือกระตาค่ะอีพี่น้อง เห็ดเนี่ย เห็ดเฟืองบ่บ่แม่น บ่แม่นพี่น้องควายสาวเดชจะมีสองสี่มีสี่โต้บ่เด็ด เอาอย่าไปก่อน ใช่กระตาเป็นไง ใช่หาเบิ่งสิเหรอ ควายควายเทิกตัวเด็ดตัวนั้นพาแล้ว อ๋อ ขึ้นล่างมันจะเปลี่ยน ลองแล้ว เด็ดมันขึ้นได้แต่ว่านี่ เคยขึ้นมันอยู่วะ
บ่
มันมันเป็นตาคนช่องคนที่หายแล้ว ตอนอัน ตะกี้แต่ควายที่เต็งอยู่หันอัน ไป ขึ้นโคกแล้วก็เมื่อยเมื่อยย่างแล้วก็หยาดกันขึ้นหลังควายแต่ละอันแต่ละเถื่อกันขึ้นโคกซ้ำไอ้หน่อยหยาดกัน เพื่อนที่หอเพื่อนทำไมที่ควายจนจนเมื่อยนั่น สามคนขี่ นี่ก็มีให้ขี่แล้ว ใช่เดี๋ยวมันจะไม่เห็น ปกติจิรอเนี่ยนี่ เขาเจ้าว่าอยู่ยัน อีแม่ว่าอยู่โคกหันเด็ดว่าเราขุดมือนะฮะได้ผักลายๆหนึ่ง
บ่ได้ขึ้นขุดเนาะ
ตัวอื่นเขาขึ้น ขึ้นไปเกี่ยวเขาเลยแหละตัวอื่น ตัวอื่นในมือซ้ำใช่ไหม แล้วเลยฉันขึ้นไปเกี่ยวตัวอื่น ไม่ใช่มันคือบ่เห็นวะ ให้เอามาขุดทั้งแมทปะ
แม่น นางแม่นออกมาขุด
ไม่ใช่ อืม บ่แม่นหมดสิ บาทก็เข้า เอียง มันบ่แม่น มันบ่แม่น ให้ขุดไปถั่วอ้าว ขุดนี่ เมื่อหูหอดมัน ช่วยกิโลค่ะ มันมักสิดาวว่า เอียงวะ มันสิเป็นหูเป็น บ่แม่นอันยังอีเด็กเขาเอิ้นอันนะฮะบ้านเขาเอิ้นฮะ เห่บ่ แห่หรือแหน่
แหน่
แหน่ ว่าก็บ่ถูกครับ เขามาหาเอาใหม่ไปเอาอันนั้นเด็ด มาอึมาแก้ใส่ รักมาอึแม่โต เอามาเปรี้ยว เปรี้ยว มัน มันบ่ได้หยดมันนะ คนเขาบ่ได้มาหาบ่วะ ช่วงเขามาตอนอาหาร โอ้โอ้โอ้ นี่พี่น้อง
อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ
อากาศเริ่มเปลี่ยนว่าเขาจะเป็นไข้แซ่บๆอยู่ในกลางบ้านนะมันเดี๋ยวมันปรับอากาศบ่ทันเด้เด้ นี่อันนี้ก็เจ็บอะไรอยู่ เจ็บคอมือมือสานี่ครับคุณพาพายา
เห็นนะ
มันก็เปรี้ยว
เอาโลด
แยงมันแหละแสบ มันต้องเอาดอกอันตัว ใหญ่ๆนะฮะเอาเป็นแหนงมาหันแกงแสบ เอาไปอันนั้นเด็ด ทุบเอาเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง เพื่อนเขาจิตเขาจิตเพิ่นบ่อันเพิ่นบ่ว่างพี่น้องว่าเพิ่นว่าไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้ บ่ได้ชวนยายอัน ยายจืดเนาะ บางทียายจืดอาจจะอยู่เด็ด
อืมยายจื้นน่ะสิอยู่ นางบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเด้
ๆชวน อืม
นา นาเพิ่นแล้วแล้ว
โตได้แล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว แล้ววานนี้
ยังแต่อันชัดตุกนี่แหละยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นว่าสิขึ้นไปเกี่ยวแล้วก็แล้วเลยเพิ่นว่าฝนบ่ตกเลย คือบ่ขึ้นเบิ่งเกี่ยวอยู่อันน่ะ พุ่นพุ่นพุ่นขึ้นไปเบิ่ง
มันกระตาหนู
ไว้หั่นก็ได้ ขึ้นทางใดเบิ่งเบิ่งสิไปเอาบ่ เข้ามาในสิ เบิ่งขึ้นไปหาหน่อไม้หน่อไม้ยังเป็นแบบ คือหน่อไม้อันนั้นเนาะเด็ก
แม่น แหนงมันก็เป็นแนวนั้นแหละ
มาสิ แหนงหน่อยมันเปรี้ยว เบิ่งหน่อยเด็กคือหน่อไม้อันนั้นนี่ หน่อไม้สร้างไฟบ่
อืม คือใด
มันบ่มีอันนั้น ขอเนี่ยปีนแล้วได้พี่น้องบัดนี้ อ่าเด็ดใช่แล้ว
ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่มันใช่ปะเอาอีหยังว่าจะสิเอามันได้มันคือเอาอย่างใช่ปะ
ระวังตกเด้อ
ตกน้ำจับแม่นนี่ชาวตุกก็ได้หน่อไม้มาเลยเนาะพี่น้องก็ได้ซำนี้แหละบ่ต้องเอาหลายเอาหลายก็ย้านกินบ่หมดเนาะพี่น้องก็สิมาแกะแล้วก็เอาเมื่อต้มพี่น้องหน่อไม้ก็คือว่าอ่อนคักแท้เป็นอยู่บ่เปรียบแกะ <laughs> ลมคักแต่ว่ามันโอ้ยเฮ็ดให้อยากนอนแท้เนาะ <laughs> เฮ็ดให้เป็นตาอยากนอนแท้มื้อนี้เขาเจ้าบ่ได้มาหาเนี่ยมันได้หลายอยู่ปกติอีเปียบ่ไปหา <laughs> หาอันนั้นเด้ใช่ปะคือบ่เห็นเขาขายเนาะเด็ด
บ่ ยังบ่ฮอดยาม
ให้อีเปียนี่แหละเอาไปขาย <laughs> เอาบ่ไปบ่
บ่ได้ขายบ่เป็น
ขายบ่เป็นอาจจะก็ออกไปเจ้าขายว่าซื้อหน่อไม้เด้อซื้อหน่อไม้เด้อ <laughs> เขาก็ซื้อซอยแหละเขาเห็น แกงก็แต่สิแซ่บคักแทบใหม่พอดีอวบๆเนาะพี่น้องแบบว่าปกติหน่อไม้มันสิเป็นแข็งๆพี่น้องอันนี้แบบมันถูกน้ำพ่นแล้วมันมันก็เลยอวบๆรสฮะ
รถเขาเจ้ามาแต่นา
แกะตัวใหญ่บ่เปียกเบิ่งแหน่อันนั้นมันยาวใช่ไหมตอนทำมาหาตอนนั้นโน้ยหายากเดี๋ยวไปหาขุดจิโร่ดิมื้อใดเด็ดเมื่อวานนี้บ่อันเอาจิโร่ไปอันนะคะ
แม่น มื้อวานนี้
ไปหาขุดจนว่าเพื่อสิได้เปียวไว้บ่แม่นง่ายเลย
มาคุยซะ
เด้แถวนี้แหละไปหาขุดกับอันยายเดือนออกไปหาขุดพู้นแหละตามทุ่งนาเขาเจ้าอยู่นำอันแคมป์นาเขาเจ้าแฮ่งหลายไปหาลักขุด <laughs> อยากขุดอยู่อยากเขาเจ้าด่าหัวเบิ่งสิแกะตัวใหญ่อยู่ไสบอกมัน
หมักกระทันหันมันบ่หมากเนาะ
อยู่ไส
กินได้เหรอ
จักแล้วบ่ได้ไปฮอดพู้นอ้าย ตอนนี้ซาตุกะสิมาทุบหน่อไม้เนาะพี่น้องซาตุกกินแต่จักมื้อนี้สิมาลองทุบเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เอาแบบใดเด็ดบ่ต้องเอาอันนั้นเนาะ
อืม
เบิ่งนี้แกงใส่อันหมากบวบหมากบวบใช่ได้หันบ่
ไอ้กบมาเขียบโตน่ะเด้
มันเย็บเปียวเอามื้อนั้นมันสิได้บ่ผักอันนี้ส่วนไผว่ามากินน้ำพ้นเด้อยู่บ่
บ่จักคือกัน
บ่แม่นนางอันนั้นบ่บ่อยู่
เป็นนางไปเวียกนางหั้นแหละ
ผักอะไรเด็ดแมวไปเอายานางอยู่เดินนะพุ่นแหล้วเนาะหมอเขาเคยไปเอาพุ่นแหละ
แม่น ไปเอาอยู่พู้นพู้นแหละ
ตอนนี้ซาตุกาทุบหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้องกะสิมาต้มหน่อไม้กะงามแท้ใส่กระตุกใส่งามเลย
หุบใส่เลย
ทุบแต่หรือและเอียง
เป็ด
ว่าติเหียตอนนี้ชาวตุกกากำลังสิแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องแล้วก็ตำข้าวเบื่อแล้วก็สิเอายานางใส่แล้วก็สิไปแกงเนาะพี่น้องชาวเปียกไปใส่บ่เพิ่นเพิ่นอยู่ไหนบ่
แม่นแล้ววะ
อยากแม่นอยู่
เอ้าเพิ่นไปเฝ้าข้าว
อืมอยากอยู่โอ้อะไรก็เป็นก่อนค่ะอลิเด็กน้ำยานางเคี้ยวค่ะอะไรวะบ่ต้องใส่น้ำลายตรงเนาะ กำลังสิแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง เป็นตาแสบอยู่วันนี้บ่ได้แกงจะดุนเลยนะ
บ่ได้แกงโดนแฮ่งแซ่บแหละ
ใช่เลย ผักของเฮาก็สิมี หมากอึหน่อยเนาะพี่น้องไปลักของอันแม่ซาเดชแล้วก็มี ผักขะแยงแล้วก็ ผักผักอีตู้แล้วก็ใบผักผักพี่น้อง นี่ก็สิมา ปรุง ใส่เกลือ ใส่หลายเค็มเนาะ ถ้ากินได้เปรียบ ใส่ ใส่เผาเผาหาแม่ปะ ใส่ร้ายแสบร้ายใส่น้อยแสบน้อย ตอนนี้ซาตุกาแกงแล้วแล้วเนาะพี่น้องกาสิพากันกินข้าว มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมากินแกงหน่อไม้น้ำซาวตุกกับซาวเปี่ยวซาวเดชพี่น้อง
สบายดี มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้
แกงเองกับมือว่ามื้อนี้ <laughs> บ่ได้กินตั้งแต่เฮิงๆเลย ใช่บวงมีสองอันนี้บ่
อืมสองอันแล้ว
ได้ ได้เลย มันหอมเนาะ
พากันแกงหน่อย
บ่ได้อันซาวเปี่ยวบ่ไปเอาหมักกะทินเขาบอกว่ากินกับแล้วก็แซ่บเลยเด้
บ่มีผักกินกับ
มีควันออกด้วย
ผักอึพี่น้อง
บ่มีหมากมันกระทินนั่นมีแต่ยอด
หอน หึ ยอดมันก็กินได้ ขึ้นมาแล้วไหม
บ่อยู่เนาะ
เพิ่นอยากยืนเอาพี่น้องเพิ่นนะ ยายเด้
เผาเขาแล้ววะ
แล้วมากินข้าวมากินเฉพาะข้าวกับชะมันเหนียวแต่พี่น้อง ข้าวอันจีข้าวนับปีรสเหนียวกินกัน หอนผักจ้ะ เหนียว
กินข้าวแล้วบ่
ให้เขามันนะเจ้าเขาให้มัน อยู่ใส่
เพื่อหาผมบ่เห็น
อย่าเอ่ยเขาจะมากินน้ำมันเลย กินสามคนบ่แสบ
บ่มีใครอยู่ บ่มีใครอยู่เพื่อน
เขาจะเอาอันไปเกี่ยวข่าวบ่
แม่นแล้ววะ
คนเลยมันไปใช่ปะ
บ่ได้เห็น
มันบอกกินค่ะมันมีอาหารให้มัน
ใช่ป่ะนะพี่น้อง
หนักอยู่ใน ตอนนี้ชาวตุ๊กตากากินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้กาขอจบเพียงส่ำนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย.